ครับ
ครับผม
บินลาดิน ส.พูลสวัสดิ์ครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัด100
123ครับ
ก็มาขาดเลย
ครับ
คือตาชั่งมันอ่อนนะเนาะ
ช่างอ่อนด้วย
มาขาดพอๆกันเลย
ครับ
แล้วเราซ้อมอยู่ที่
แสงมรกตครับ
ก็ยังอยู่ที่เดิมนะตอนนี้มีใครช่วยบ้าง
ครับ ก็มีสุภชัยเล็กต่อยไปแล้วครับแต่ว่าเขาช่วยปั้มให้ด้วยครับ
เราก็ยังอยู่ซ้อมด้วยกันอยู่
แล้วก็น้องๆครับน้องๆในค่ายครับ
ครับไฟต์นี้จากไฟต์ที่แล้วนี่เก็บตัวมา
มาเดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่งเลยนะ
ครับ
เป็นไงบ้างไฟต์ที่แล้วเจอกัน
ก็เบียดๆครับ <laughs> ครับ
เบียดเบียดนะ เราคิดว่าเราไปพลาดลูกไหน
น่าจะแตกมั้งครับ
ไปทำพลาดยกสุดท้าย
ครับ
เลยพลิกเลย
ครับ
แล้วพรุ่งนี้วางเกมวางแผนไงดีมาแก้มือ
ก็พรุ่งนี้ก็จะเอาให้เต็มที่กว่าเดิมครับ
ก็คือจะรัดกุมหน่อยเนาะคิดว่าสี่ยกเราได้คิดว่าดูผ่านแล้วใช่ไหม
ครับ ก็น่าจะดูดีเหมือนกันครับ
นะแค่พลาดอย่างเดียวเนาะ
ครับครับ
แล้ววางเกมวางแผนไงดีพรุ่งนี้
ก็ น่าจะเข้าปั้มดีกว่าครับ
ก็เริ่มยกไหนดีพรุ่งนี้
น่าจะยก3ยก4ครับ
เราอายุแล้วครับ
25ครับ
ก่อนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ปล่อยกิโลแล้วพื้นเพเป็นมวยสูง100
60ครับ เข่าครับ 164ครับ
ชกมวยมาเป็นมัน
200ไฟต์ก็ได้ครับ
ฝากพี่น้องที่เชียร์นี้หน่อยครับ
ก็ฝากพี่น้องชาวบุรีรัมย์ช่วยเชียร์ด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
หน่อยครับ
สวัสดีครับผมเจริญยศบุรณามวยไทยครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัด
123ครับ
เป็นไงมาชั่งครั้งแรกเมื่อกี้
ก็โอเคครับผ่านฉลุยครับครับผม
ผ่านสบายเลยคุมมากี่โลครับ123
3 โลครับ
ครับตอนนี้ซ้อมอยู่ที่
บุรณาครับ
ก็เก็บตัวได้กี่วันไฟต์นี้
เป็นเดือนครับ
นะล่าสุดเราชกไว้ที่ไหน
ที่นี่แหละครับ
เป็นไงวันนั้น
พี่ชนะบิลาดินมาครับ
ก็วันนี้แก้มืออีกครั้งหนึ่ง
ก็แก้มืออีกครั้งหนึ่งครับ
สรุปก็เจอกันมา
รอบนี้รอบที่2ครับ
รอบที่สองนะครั้งที่แล้วไปชนะเขายังไง
ครับ ก็พี่ยก5ครับพี่
วันนั้นได้
ได้ลูกแตกน่าจะฟันแล้วแตกครับ
นะก็มาพลิกเลย
ครับ ครับผม
แล้วพรุ่งนี้ก็เจออีกรอบพิกัดเดิมไหม
ใช่ ครับผมเดิมครับ
แล้วเขามีอะไรบ้างไฟต์ที่แล้ว
มีลูกน่าจะ ลูกชิงจังหวะกันนะครับชิงจังหวะกันเนี่ยครับ
อืม อืม
ครับผม
แล้ววงในเป็นไงเขาเหนียวไหม
วงในก็ คู่ขี้กันครับผมว่าผมก็โอเคอยู่ครับสู้กันสูสีอยู่ครับ
อืม แล้วพรุ่งนี้ ยังไงเปิดเกมเลยหรือว่าดูก่อนดี
ครับก็เหมือนเดิมครับสไตล์เราครับเดินครบเครื่องเดินบทไปครับ
ครับผมเราอายุแล้วครับ
ครับผม ปีนี้ก็27ย่าง28แล้วครับ
ครับคนจังหวัด
จังหวัดตากครับ
ปล่อยกิโล
59โลครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
ครบเครื่องครับ
ซ้ายหรือขวาสูง 100
ขวาครับผม 165ครับ
เราชกมวยทั้งหมดประมาณ
80 ครั้งครับ
ฝากน้องช่วยเชียร์หน่อยครับ
ฝากพี่น้องชาวตากและชาวเชียงใหม่ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ
ครับ
พรุ่งนี้สนุกครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ